สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมนำพาพี่น้องมาพบกับพระเอกหมายเลขหนึ่งครับ นั่นก็คือ คุณทศเทพหรือว่าคุณยักษ์ชัยหรือว่าทิดยักษ์นะครับ ตอนนี้กลับมาสู่อ้อมกอดของพ่อยันแล้ว
ไปยัง
มื้อนี้ก็สิอยากถามยักษ์ชัยหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่สิเน้นในการถามมื้อนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความฮัก เรื่องของความฮัก บางคนอาจจะสงสัยว่ายักษ์ชัยนี่ มีเมียบ่หรือว่าบ่ทันได้มีเมีย ตอนนี้มีเมียไปดูนี่
มันยังไม่ทันได้มี
<laughs> ทันได้มีเนี่ย อ้วนน้องบีนี่บ่แม่นเมียบ่
<laughs>
เอาสิถามแน่บัดทีนี้ในชีวิตนี่ มักผู้หญิงคนแรกชื่อว่าจั่งใดคนแรก
แรกก็ได้อยู่แล้ว
บ่คนแรกเลยที่ว่า คนแรกนี่ชื่อว่าจั่งใดจำได้บ่
ฟ้า
ชื่อว่าฟ้า <laughs> มักแฮงบ่
บ่
บ่ฮักแฮงปานใดแล้วบัดทีนี้เคยเสียใจญ้อนผู้หญิงนี่ ถึงขั้นใดถึงขั้นกินเหล้าถึงขั้นสิฆ่าตัวตายคือถึงขั้นใดเคยบ่
เคยกินเหล้า
เคยกินเหล้าอกหักญ้อนผู้หญิงเคยกินแต่เหล้าแม่นบ่แล้วบัดทีนี้ตามที่ได้ยินประวัตินี่มีแต่เฮ็ดให้เขาอกหักดิ
อืมมีแต่เขาแหละ
<laughs> มีแต่เขาเฮ็ดให้อกหัก
ครับ
แล้วบัดทีนี้ผู้หญิงที่ฮักที่สุดชื่อว่าจั่งใดบอกให้พี่น้องฟังแหน่
น้องบี
น้องบี <laughs> โอ้ฮักที่สุดคือน้องบีคิดว่าสิแต่งงานกันอีกโดนบ่
<laughs> โดนอยู่เจ็บเงินอยู่
เก็บเงินเก็บเงินอยู่อันเขาก็ฮักเฮาอยู่เนาะ
ครับ
น้องบีฮักเขาหลายบ่ล่ะ
หลายอยู่
หลายอยู่ขาดเขานี่ได้บ่
ถ้าเขา
ตายบ่ ขาดเขาตายบ่
บ่ได้
<laughs> ขาดบ่ได้ขาดเธอพี่ขาดใจเห็นบ่
ครับ
โอ้เป็นสิเจ้าติโอ้สรุปแล้วผู้หญิงที่ฮักคนแรกพี่น้องคือน้องฟ้า แต่ว่าผู้หญิงที่ฮักที่สุดก็คือน้องบี สรุปแล้วคือน้องฟ้าเป็นคนเฮ็ดให้อกหักบ่
แม่น <laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะ น้องฟ้าเป็นคนเฮ็ดให้อกหัก จังใดก็อย่าซ้ำสองเด้อเนาะ ฮักน้องบีก็เลย น้องบีนี่ เป็นหยังคือมักเพิ่น เป็นหยังคือมักเพิ่น เพิ่นแบบจั่งใด สเปคบ่
อืม
ผู้หญิงที่ถืกสเปคที่สุดนี่คือ สเปคกับของที่สุดคือน้องบีแม่นบ่
อืม
<laughs>
แม่น
แล้วให้ถามแหน่ ได้เล่นของหยังใส่เขาบ่
บ่
อย่าว่าใส่น้ำมันพราย หรือว่าใส่ไอ้สิ่งเขาเอิ้นว่าเวทมนต์ใส่เขาเด้
บ่มี บ่มี
บ่มี เอาความดีสู้
ต้องดี
เออ เอาความดีสู้ เอาจั่งใดขอให้สมหวังกับน้องบีเด้อล่ะเด้อ มื้ออื่น มื้อฮือ สิได้ไปคอนเสิร์ตนำกันแม่นบ่
ครับ
เออ เอา กะขอให้สมหวังกับน้องบีก็แล้วกัน สรุปแล้วคือ คนที่ทำให้เสียใจคือน้องฟ้า แต่คนที่เฮ็ดให้หัวใจสดชื่นขึ้นมา คือน้อง
บี
บี <laughs> ครับพี่น้อง ผมมีแนวถ่ายกันเลยถ่ายทิดยักษ์ครับ พระเอกหมายเลข 1 ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย